สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์ sportpool และสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกันวันอังคารนะครับกลางสัปดาห์ที่ 21 กันยายนนะครับวันนี้ฟุตบอลถือว่าน่าสนใจเยอะเป็นอย่างยิ่งนะครับมีทั้งลีกใหญ่ฟุตบอลลีกครับและลีกรองที่น่าสนใจนะครับวันนี้ครับผมจะโฟกัสไปที่1คู่นะครับในฟุตบอลลีกสูงสุดของแดนกังหันลมนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณและก็แนะนำนะครับ MM88NEW ทางเลือกที่ตอบโจทย์นะครับมีความครบครันทุกอย่างสามารถฝากเข้าถอนออกได้ตลอดเวลาเรื่องการเงินปลอดภัยมั่นคง 100% การันตีว่าปลอดภัยอย่างแน่นอนจากผู้ใช้งานจริงกว่า 100,000 ท่านอีกช่องทางนะครับตอนนี้ที่อยากฝากเอาไว้ให้ติดตามนะครับคือเพจ of Spinoza AOF ขีด Spinoza ภาษาไทยซึ่งที่นี่ครับจะมีทั้งบทความข่าวสารรวมถึงบทวิเคราะห์ครับฟุตบอลทั่วโลกแจกกันให้ฟรีตลอดเวลานะครับเข้าเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราที่ MM88NEW กันได้และอีกช่องทางคือช่องบอลแต่ง 88 Official บน YouTube เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับ1คู่ของฟุตบอลเอเรดิวิซีฮอลแลนด์นะครับไปกันที่การเจอกันระหว่างฟอร์ทูน่าซิตาร์ดเปิดบ้านพบกับอาแจกปัจจุบันเจ้าบ้านฟอร์มการเล่นค่อนข้างแกว่งนะครับแม้พวกเขาจะเป็นทีมที่เรียกว่าทีมเวิร์คความฟิตและการเล่นเกมรับเนี่ยค่อนข้างใช้ได้นะครับในช่วงหลังแต่วันนี้ครับเจอกับทางแชมป์เก่าและจ่าฝูงครับอย่างอาแจกต้องบอกนะครับว่าแตกต่างกันเยอะมากอาแจกชั่วโมงนี้ฟอร์มร้อนแรงเป็นอย่างยิ่งนะครับแท็กติกการเล่น 4-3-3 ของกุนซือเอริกเทนฮากเนี่ยแข็งแกร่งทั้งเกมรุกเกมรับนะครับแล้วก็ผมมองนะครับว่าแม้จะมีการปรับทัพบางจุดนะครับแต่ด้วยโปรแกรมช่วงนี้ครับที่พวกเขาเจอโปรแกรมไม่ยากนะครับแล้วก็ไม่มีงานหนักรออยู่ในตัวครับผมมองว่าทำให้เอริกเทนฮากเนี่ยแล้วก็ลูกทีมเล่นกันแบบเน้นเต็มที่มากขึ้นครับวันนี้ครับแกรับแนวรุกอย่างพวกไรอันกาเวนเบิร์กแอนโทนีดูซานทาดิตและเซบาสเตียนอาแรต่างพร้อมลงตัวจริงนะครับมาเยือนก็จริงครับแต่ดูแล้วเกรดบอลเนี่ยเหนือกว่าบานเบิร์กนะครับแล้วก็ต้องการที่จะยิงเยอะเนี่ยเพื่อเรียกคืนความมั่นใจอย่างต่อเนื่องนะครับกำแพงคู่นี้ครับเปิดมาให้ที่อาแจกนะครับเป็นต่อที่ 1.75 และ 2 เมตรอาจจะมองว่าค่อนข้างแพงนะครับแต่สุดท้ายครับเชื่อว่าทางแชมป์เก่าเนี่ยที่ครบเครื่องกว่าเยอะแล้วก็แรงจูงใจแล้วก็แรงมุ่งมั่นชั่วโมงนี้อย่างเต็มเปี่ยมสุดท้ายเชื่อว่ามีโอกาสบุกชนะ2เม็ดตั้งไว้และมีโอกาสเฮเต็มด้วยการยิงขาดถึงเม็ด3ได้เชียร์บอลต่อเชียร์ทางอาแจกนะครับในคู่นี้เฮงๆรวยๆไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ